มันอยู่ในบ้านฟ้าเนี่ย
โฟกัส โฟกัส
หน้าเนี่ย นมไม่วะ
ทำไมยิงคนละตัว
จ้า
ในบ้านฟ้าตายหนึ่งไอ้เหี้ยผมออกไม่ได้ช่วยด้วย
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ช่วยด้วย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 ออกมาก่อนออกมาก่อน
ออกมาออกมาออกมา
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
มันอยู่ไหน
หน้าต่าง
สวย เออเฮ้ยโหลต้องจอดต้องจอดต้องจอดหาหาที่กำบังแล้วจอด
นะ
ข้างหลังมี buggy ตามมา
เอา
ข้างหลังมี buggy ตามมาจอด
ก็คุณไว้
เออเออ เออไม่ใช่จอดไอ้ที่โล่งๆอย่างนี้ ผมตายเลยอะ
กลัว
ตายเลย
ยาก เออ
จอดอย่างนี้เลยเหรอ
ยาก
ไอ้จอดตรงป้อมทำไมไม่จอดวะไม่มึงจอดคุณโอ
คุณยังกลัวเลย ก็คุณกลัว
ไปเถอะมอส มันมาอย่างเงี้ยเหรอ
ขอขอขออีกนัดนึง
มันมันเริ่มประชิดอ่ะ
ตายเลยตายเลยตายเลย
มันไม่ประชิดแล้ว
ตายเลย แล้วขอนัดเดียวครับให้โอกาสผมหน่อย
กลัวดิวะ
ชนแม่งนะแม่ แบะเอ้าชนไม่ได้วะ
โอ้ นี่แหละของจริง
เราอยู่นะเราอยู่นะ เร็ว
แล้วลงไปไหน
ตายไปสองยังมีอีก
มีเหรอ ลงกี่ตัววะเนี่ย
เราไปข้างหลังจะเข้า
ไว้ขวามือ
เฮ้ยป้า
เตรียมรอรับรถคุณไว้ เพื่อนมันคว่ำ <laughs> Sorry นะ baby คุณส่องมาได้ไหม
ไหนวะ
ตายเลยตายเลยตายเลย เฮ้ยคุณไว้ตีหนึ่งเต็มเต็มเยอะแยะด่วนๆหันมาหน่อย น็อกไปอีกหนึ่งน็อกไปอีกหนึ่ง
ต้นไม้เนี่ย ต้นไม้น่ะ เออแหละงั้นแหละ
สวย
สวยเพื่อน
มีอีกว่ะ
โอ้โหนี่อีสปอร์ต
เชื่อ
เฮ้ย
ระเบิดพร้อม
ระวังหลังนะ
ใครจุจุ
หลังเข้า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 เอาหลังก่อนเอาหลังก่อนในหมู่บ้าน
หมู่บ้านใคร
หมู่บ้านเราหมู่บ้านเราคุณโอความขวามือ
ว่าที่เราอยู่เนี่ยนะ
อยู่ในบ้าน ตายเลยตายเลยตายเลย
หรือยังอ่ะ
เปล่าเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร
ยิงทางกูด้วย
ตรงนี้มีเอ็ม โฟร์ อ่ะคุณไว้เอาเปล่า
เอา
มีกระสุนอยู่
มอสแม่ง ยิงทางผมก็ไม่บอก
มาช่วยหน่อย
ไหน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 
โกดังสี่โกดังแรกเลยเห็นได้เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
มามาเอาศูนย์เจ็ดดิ
มีคนยิงผมจากด้านขวา ก็ทางเดียวกันอยู่ว่ะ
ไม่เห็นมันวะ
มันบอกมันลงมาแล้ว
ถ้างั้นก็ต้องลงฝั่งนี้เลย
เห็นแล้วเห็นมันแล้วเห็นมันแล้วมันอยู่ในนี่
อ่ะนี่
เดี๋ยวผมปาแฟลชแป๊บ
ผมปาระเบิด ปาระเบิดเข้าไป
ทุกคนทุกคนทางผมที่ผมมาร์กด่วน
ไอ้เหี้ยจะโดน
ใกล้ไกลบอกด้วย
จะโดนขวายิงนะเนี่ย
ใกล้ใกล้ใกล้ ล่วงไปแล้วหนึ่ง
ใกล้ขนาดนั้นเหรอวะ
ผมต้องโอ้ยหิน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 
เห็นอยู่
ตรงหินที่ตรงหน้าบ้านอ่ะ
โดนขวายิงว่ะ
คุณโอไม่นะคุณโอไม่นะ
โฮหน่อยโฮหน่อยโฮหน่อยโฮโฮหน่อยโฮหน่อย
คุณโอไม่นะมันโหยลำบาก ถ้ามีควันนะเข้าได้แต่คุณไม่มีควันอย่าเลย
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน ซ้ายยิงซ้ายที่เรายิงตีนแรกอะยิงมาแล้ว
ครับครับครับ คุณโอถอยได้ปะน่ะ
ไม่ถอยแล้ว
โอ้จะจัด
นี่คือไหน
ข้างเลย
เรียบร้อยยังอ่ะ
สวยสวยสวย
ลงลงไปลงไปแค่ดาวนะ
เหมือนฝั่งนี้มีนะ
ไปซ้ำด้วยมอสมีคน
ฝั่งชิดเนี่ย
ช่วยแล้วใช่ไหม
วิ่งมาเนี่ย
ตายหมดตายหมดตายหมด ปีนี้ตายหมด
มอสไปทางนั้นเลย มอสน่ะหินทางซ้ายทางซ้ายคุณโอ
ล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่ง ขอปั๊มเลือดก่อน
สวยงา
สวย
มโอ้โหมัน
ชื่ออะไรใครยิงกันบ้างงงหมดแล้ว
โอ้ตายตาย โอ้โห
ทำไมมองไม่เห็นเจอแล้ว
เจอสโคปคูณสองอันเอาไหม
ตรงไหนพี่ชาย
บนเขาแหละ
กี่ตัวเหรอพี่ชาย
เห็นตัวหนึ่งล่วงเพิ่งล่วงไป
ทางผ่านไหนวะ อ้อยพี่ชาย
เอาเราขึ้นไป
ช่วยหน่อย
โอ้
ช่วยได้ช่วยได้แล้วผมช่วยได้ คุณมอสหน้าคุณเลยอ่ะ
อ่า
เป็นกำลังปาระเบิดหรืออะไรสักอย่าง
ตายหมดตายหมด
สวยงาม
สุดยอดเลยพี่ชาย
เอ้ยพี่ชายมีคนพี่ชายห้าสิบ้ห้า
โอ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นเขาพี่ชาย
เฮ้ยตรงชายหาดตรงสามห้ามีว่ะ
โอ๊ยโทษพี่ชาย
โอ้ย ไอสัตว์ไอพี่ชายหัวคุ้ย โอ้ยไอพี่ชายกูโดนอีกแล้ว กูตัดหน้ากล้องเฉยเลยพี่ชาย พี่อยู่ไปตั้งเยอะตั้งแยะ รอยิงเลยพี่ชายข้างหน้าเราพี่ชาย
มาแล้ว
ผมโดนยิงว่ะพี่ชาย ในบ้านว่ะพี่ชาย
ได้หลังน้อยนะ
ออกมาหลังน้อยนอกแล้วพี่ชาย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เข้าแม่งแล้วนะพี่ชาย
โอเคเอาเลยน้องชาย
มันรู้พี่ชายมันรู้ มันดอกเด็กกับผมอยู่พี่ชาย เข้าซ้ายหน่อยพี่ชาย โอ้ยพี่ชายผมโดนตรงไหนไม่รู้พี่ชายพี่ชายผมล่วงพี่ชาย
อีกนะอีกนะ มาทางนี้ดิถอยมาหน่อย
ไม่เลยฮะพี่ชาย
เจอแล้วเจอแล้วเจออยู่อยู่บนอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนนะ คนโอมโฮไว้นะคนโอมโฮไว้นะ
พี่ยกลมโผก่อนพี่ชายเออสวยพี่ชายเชื่อผมเลยพี่ชาย
อืม ตายเลย ตายเลย
เพื่อนไปไหนวะ คนโอมขามาเอา
โอ้พยาบาลหมดเกลี้ยงเลย
ขวาไม่เรียกว่าหมู่บ้านนะ
โอ้ยหน้าเราพี่ชายหน้าเราหน้าเราตรงไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แหละ
ปลาเปา
ปลาเปาใช่พี่ชายปลาเปาเลยพี่ชาย
เฮ้ยทางหลังก็มีนะ
พี่ชายช่วยผมหน่อยพี่ชาย ลงไปหนึ่งพี่ชาย
ขวายิงนะต้องรีบ ในเมืองมีนะ คุณวัด
เดี๋ยวผมฟาร์มของมาให้พี่ชาย
เฮ้ยมีซาเปาซาเปา เจ็บมาก
โดนเข้าจากไหนวะพี่ชาย
ซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปา
ผมรู้แล้วพี่ชาย
ดูซาลาเปาก่อน เข้าวงก่อนก็ได้
ตายตายหมดพี่ชาย
มีในเมืองอีกนะ
ตายไปหนึ่งแล้วพี่ชาย
ไม่เห็นแล้วมันเปี้ยงไฟมาไอ้นี่
มัดดูขวาไว้มัด
จะปีนเข้าไปยิงไม่ได้พี่ชาย
พี่ชายเอาเข้าเลยพี่ชาย พี่
แม
เรียบร้อยพี่
ชาย
่พี่ชายไม่เผื่อผมเลยพี่ชาย
ชาย
พี่ชาย
แค่ไหน ผมอยากกันกันจะจัดเลย
โอ้
มันมือจัดจัดเลย
ผมมาตรงนั้น
สี่
บ้านยาวด้วยเหรอ
บวกเหรอ
โอ้พี่
ตายแล้วตายแล้ว
ตามหมดไปน่ะ โดนยิงพี่ชาย
ไป ดูหลังให้พี่ชาย
เฮ้ยเดี๋ยว เราก็มี คนล่อให้แล้วไงเออใช่
ไปกันก่อนไปกันก่อน
เรามีคนตาย
ว่ามีคนไม่ได้ไปวะ อยู่ไหนวะพี่ชาย
เหมือนมันวิ่งมาตรงบ้านหลังหน้าผม
ใช่ใช่ใช่บ้านหลัง
ความความความ
ความมีใคร
ผมขอหมวกก่อนนะ
อยู่ตรงขอบกำแพงเปล่า
ใครยิงอ่ะใครยิงอันนี้ใครยิง
มันมัน
แต่ว่ามีอีกเหรอ
มีอีกมีอีกมีอีกอยู่แถวแถวผมเนี่ย ล่วงไปหนึ่งครับพี่ชาย
บนข้างบนบ้านข้างบนบ้าน ดาว
เออ
ทำไมโหดกันจังวะพี่ชาย
เฮ้ยตรงฝั่งผม
ชายรอด้วย
ตายหมดพี่ชาย
สวยพี่ชาย
ตายหมดเปล่าวะใช่เปล่าวะ
โหดจัดจัด
หมดแล้วแหละ
ว่า
ว่าขอทีมเนี่ยอย่างนี้ไม่มีกำลังใจว่ะ
อ่ามาลงอะไรที่ผมยังโดน
อื
ตีลังกาลงมา
ม
เฮ้ยเจ้า
ประกบซ้ายเลยประกบซ้าย
มอส
อืม
ซ้ายมีอีกสองนะ
ไอเดะมีว่ะ ตายไปเลย
ชิลมากอะเดะ
มีคนข้ามถนนหนึ่งคนคิวี โดนไปนัดเดียวเอง
ไอเดะ
อเดะคือล่วงใช่ไหม
เอาเอาพื้นที่เอาพื้นที่
ตายตายไปแล้วตายไปแล้ว
ใช่
ไอ้แม่งนี่เข้าเลยนี่นี่ตามมาเลยตามมา
ไหนวะ
ตามยังตามยัง
ตามอยู่ตามอยู่
ตามแล้วเนี่ย
ก็แล้วมันคนละตี
เอา
ฮ่าฮ่า วู้
ไอ้เพื่อนกู
ขวาขวาขวามาแล้ว
โอ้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  อะไรโดนจิตโดนใจมันทำอย่างนั้นวะ อ๋อมันมีเพื่อนมามันมันฟื้นนั่นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สามนัดก็ดอง
ใช่ไหม
เออ ไม่ได้อย่างนี้วะ
ไกลไกล
ตายไปเลยอ่ะ
บ้านแดงมี
ระเบิดมาระเบิดมา ให้คุณโอ
ข้างนอก
มีสองตัว
ตายเหรอ
มีเหมือนกันนะมอส เออเยอะเนี่ยข้าไปเลย
อัดเลยอัดเลย
เออ
นั่นโอ้โห
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งออกหลังโกดังมาแล้ว ตายไปแล้วใช่ไหมนะ
ไว้แล้วไว้แล้ว
เหี้ยเจ็บมันยิงมอส
โอ้ยเชี่ยมันกำลัง
จะเติม
ตายยังตายยัง
เดี๋ยวจะ
ตายแล้ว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 
ตายแล้ว เติมยา
ก็สโมกนั่นแหละหน้าไหนบ้างไปสโมกเออ
อยู่ไหนไม่อยู่ไหนเนี่ย
มันเข้าไปในสโมกหนึ่ง
เพื่อนวิ่งมาแล้วเพื่อนวิ่งมา
โอ้โหจะเก็บของเนี่ยผมว่าโอ้ปาระเบิดไปเลย
ระเบิดระเบิดปลาได้ปะ
สโมกก้อนก้อนกลางเนี่ย หลังต้นไม้ หลังต้นไม้หลังต้นไม้ ตัวเดียวตัวเดียวเอง หลังต้นไม้ตัวเดียว
กูจะแม็กหมดแล้ว
ประมาณ
ซ้ายขวาแยกเลย
คุณโอดูซ้ายคุณโอดูซ้ายผมดูขวาอยู่ล็อกขวาอยู่
อืม
สวย
เอาเลยเอ้ย มาว่า ออกตาติดจัดจัดเลย
มีคนแอบฟาร์มอ่ะ
น่ารัก
น้อย
จะจะเก็บพักเหรอเมื่อกี้เก่งใจเนี่ย
โอ้
PlayStation。